อารมณ์ผมตอนนี้เนี่ยเหมือนกับการกินของชนิดหนึ่งซึ่งไม่รู้ว่าความอร่อยอยู่ตรงไหนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
นี่เรามาถึงขั้นนี้แล้วเหรอสำหรับการดูหนัง
ขั้นนี้เลย
Marvel
โอ้โหผมมีคำถาม question mark หลายอย่างกับมันเลย
คือก็ต้องบอกว่ามันก็เหมือนเป็นช่วง ขาลงอะนะของ หนัง Marvel หลายเรื่องที่ได้รับผลตอบรับที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับ The Marvels เนี่ยก็ยังมองว่าหลายๆส่วนนะที่หลังจากได้ดูแล้วเนี่ยก็ยังรู้สึกว่ามันก็สร้างคำถามสร้างความน่าสงสัยให้คนดูได้เหมือนกันถึงขนาดยังรู้สึกเลยว่าใช้คำว่าข้ามได้อะ
เออ
คือสำหรับหนัง Marvel ที่เราดูมาหลายๆเรื่องที่ คุณจะดูทั้งหมดหรือเปล่าหรือดูแค่อีเวนต์ใหญ่ของจักรวาลเขาก็ตามแต่ว่าทุกครั้งที่เราดูเนี่ยมันก็เหมือนจะมี story บางอย่างที่สามารถจะ impact คนดูได้ระดับหนึ่งที่ทำให้เรา
อ่า อ่า
ยังยึดติดอยู่กับเรื่องราวที่มันกำลังผูกโยงหรือไม่ผูกโยงก็ตามเนี่ยสามารถสร้างความผูกพันให้กับคนดูได้ว่าคุณชอบตัวละครตัวไหนคุณดูทีมนี้เพราะอะไรอะไรเงี้ยแต่สำหรับ The Marvel เนี่ยรู้สึกว่าส่วนนี้มันอาจจะเบาบางลงเยอะเหมือนกันจนถึงขนาดที่เราพูดไปเมื่อกี้ว่า ข้ามไปได้โดยที่คุณไม่ได้รู้สึกอะไรเลยคุณสามารถรอดูเรื่องหน้าได้เลยอะไรเงี้ยเพราะว่าตัวเนื้อเรื่องเองมันไม่ได้มี story ที่ Impact อะไรกับคนดู มากมายขนาดนั้นน่ะเนื้อเรื่องมันแทบจะเป็น เหมือนซีรีส์หนึ่งตอนไปแล้วอะ
เออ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  ใช่ให้ความรู้สึกเหมือนอย่างนั้นเลยอะ
อย่างที่เราเคยคุยกันว่า Marvel เนี่ยเหมือนจะเดินทางผิดมาพักใหญ่แล้ว ที่พยายามบังคับให้คนดูหนังเนี่ย ต้องตามทุกสื่อของตัวเองอะ
อ่า
ซึ่งเรื่องนี้เราก็ยังรู้สึกได้นะเพราะว่าตัวละครหลัก2ใน3คนเนี่ย
อ่า
โมนิก้ากับคามาลาข่านเนี่ย คุณจะรู้จักตัวละครนี้ได้จากซีรีส์ โมนิก้านี่ย้อนไปที่WandaVision
อ่า อ่าอ่า
ว่าเขาเป็นใครเขามีความสำคัญยังไงเขาได้พลังมายังไง
อีกอย่างไอ้โมนิก้าคือ ปมของเขาคือสุดท้ายมันก็ยังเป็นตะกอนที่ยังอยู่ในช่วง Infinity Saga นะมันก็เป็นปมของโมนิก้าตอนเด็กๆที่แคโรลเดนเวอร์ก็คือกัปตันเนี่ยทิ้งกันไปไม่ได้เจอกันอีกเลยอะไรเงี้ยตอนที่เราดูกัปตันมาเวล1เนี่ยนะเนื้อเรื่องของโมนิก้าตอนนั้นที่ยังเป็นเด็กอยู่ใช่ไหมมันก็ไม่ได้เคี่ยวกรำว่าแบบแคโรลเดนเวอร์หรือกัปตันมาเวลเนี่ยก็คือเหมือนมีความผูกพันมากเหมือนพ่อทูนหัวแม่ทูนหัวมันไม่ได้ให้ความรู้สึกแบบนั้นไงแล้วเขาไปเล่าในเรื่องไหนเหรอในภาคนี้มันจะพยายามเล่นปมนี้แล้วกันซึ่งพอมันไม่ได้ให้ความรู้สึกเหมือนแฮร์รี่เสียซีเรียสแบล็กอย่างเงี้ยเข้าใจว่าเราไม่รู้สึกว่าการเป็นพ่อทูนหัวแม่ทูนหัวของโมนิก้ากับแคโรลในเรื่องนี้มันเกี่ยวกรรมถึงขนาดนั้นนะผมก็งงว่าเอ๊ะเราต้องไปตามในไหนเหรอแล้วเขาเล่าเหมือนเรารู้อยู่แล้วลึกซึ้งว่าแบบ อ๋อ ตั้งแต่เรื่องนั้นในเรื่องนี้ไงแล้วเขาไม่ได้ปูไม่ได้อะไรเลยเขาไม่ได้ให้ detail อะไรขนาดนั้นด้วยแล้วมันก็เลยภาวะทางอารมณ์ต่อตัวโมนิก้ากับแคโรลก็ไม่ได้ เราก็ไม่มันไม่มีอะมันไม่ได้ขนาดนั้นอะ
ไม่มี ย้อนกลับไปที่กัปตันมาร์เวลภาคแรกแล้วกันมองว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นของความผูกพันด้วยความที่หนังไม่ให้ detail ความผูกพันเนี่ยเราก็เลยไม่รู้สึกว่าสิ่งที่โมนิก้าคิดเนี่ยมันมีรากฐานมาจากอะไร
อา
แล้วความรู้สึกที่มีต่อน้าแครอลที่มาถึงหนังภาคนี้เนี่ยที่อาจจะโกรธเคืองอยู่ตั้งแต่ตอนเริ่มเรื่องนี่ที่แบบแทบจะมองหน้ากันไม่ติดไม่พูดกันเนี่ย
อืม
ความผูกพันเลยใช้คำว่าไม่สามารถทำให้คนรู้สึกอินแบบความรู้สึกของตัวละครนี้ได้แล้วปมที่มันเหมือนจะกลายเป็นปัญหาระหว่างตัวละคร ก็เลยไม่มีค่า
อา
ผิดกันกับกามาลาข่าน ที่เรารู้สึกว่านี่เป็นตัวละครที่ดีที่สุดในหนังเรื่องนี้
อืม
มีเส้นเรื่องที่ชัดเจนที่สุดคือ กัปตันมาร์เวลเองก็ยังเบานะเราไม่สามารถจะผูกพันกับตัวละครของคาราลแดนเวอร์ได้เลยโอเคส่วนหนึ่งคือด้วยความที่มัน set up ให้เขาเก่งอยู่แล้วแต่พอเขาไม่มีความสัมพันธ์กับใครอ่ะ เขาห่วงนิกฟิวรี่หรือเปล่า
ก็
ถ้านิกฟิวรี่ตกอยู่ในอันตรายเขาจะไปช่วยไหมก็ไม่รู้
เออ
กับโมนิก้าที่เราพูดกันถึงเมื่อกี้ถ้าเขาสร้างความผูกพันจนแบบนี่คือลูกสาวตัวแทนที่ตัวเองไม่มีครอบครัวนี่คือความรักชิ้นเดียวที่เขามีอยู่เราก็ไม่รู้สึกอีกว่าเขาต้องห่วงโมนิก้าขนาดนั้น
อาๆๆ
สุดท้ายแล้วสิ่งที่เราจับต้องได้สุดคือกามาลาข่านแต่ถึงจะเป็น MVP ของหนังเรื่องนี้แต่คุณยังรู้จักกามาลาข่านได้น้อยมากถ้าคุณไม่ดูซีรีส์มิสมาเวลมาก่อน
ใช่ ผมยังรู้สึกว่า เอ๊ะ หรือเขาจะปู Kamala Khan เยอะๆในเรื่องนี้อะไรเงี้ย ก็ไม่นะ detail เหมือนเรารู้อยู่แล้วมาตั้งแต่ Miss Marvel แล้วอะไรเงี้ย ซึ่งผมรู้สึกว่า เฮ้ย แล้วสรุปแล้วใครคือตัวเด่นในเรื่องนี้ โอเคจะบอกว่าเป็นหนัง team up ก็ได้ แต่เรารู้สึกว่าแล้วเราจะยึดใครอะในเมื่อถ้าคุณจะ team up คุณต้องทำให้เรารู้สึกว่าแบบกัปตันมาเวลเราก็อยากตามทุกคนอยากแต่ตอนนี้คือกัปตันมาเวลก็ไม่มีอะไรให้เราตามนะ และพอมาเป็นน้องกาเมล่าผมรู้สึกว่ามันมีภาวะ coming of age บางอย่างที่เราก็รู้สึกว่าเออมันก็น่าสนใจแฮะ แต่เขาก็ไม่ได้ขนาดนั้น
คือกามาลาข่านเนี่ยสำหรับเราแล้ว work เพราะว่าเราดูซีรีส์มาก่อนเราดูมิสมาเวลมาก่อน
ผมไม่ได้ดูเลย
อันเนี้ยมันเหมือนเป็นการต่อยอดจากซีรีส์เลย คือถ้าพูดว่ามันหนึ่งตอนของซีรีส์อ่ะมันคือหนึ่งตอนของมิสมาเวลอ่ะ
เออ
มันคือซีรีส์เดียวกันที่คราวนี้กามาลาข่านไปเจอตัวละครอื่น
อ่า
ไป team up สำหรับเราแล้วกามาลาข่านคือตัวหลักของหนังเรื่องนี้ซะงั้น
อ่า
ทั้งที่มันควรจะเป็นแคโรลเดนเวอร์นะแต่สำหรับเราเรารู้สึกว่ากามาลาข่านเด่นกว่าในฐานะที่คนดูผูกพันมากกว่าละกันความที่เขามีตัวตนขึ้นมาถึงแม้ว่าอย่างบิ๊กยังไม่ได้ดูซีรีส์มิสมาเวลก็ตามอ่ะแต่ว่าเราก็สัมผัสได้ถึงตัวละครนี้มากที่สุด
อ่า เออ มีอะไรให้เล่ามากกว่าตัวแคโรลแล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างแคโรลกับโมนิก้า
ซึ่งเราก็รู้สึกอย่างนั้นถึงแม้ว่าคุณจะไม่เคยดูซีรีส์ก็ตามอ่ะแต่ว่าด้วยวิธีการใช้ตัวละครตัวนี้ในหนังอ่ะมันทำให้เห็นถึงความผูกพันความห่วงใย ความสัมพันธ์ที่คามาลาข่านมีต่อคนรอบข้างอ่ะมันชัดเจนที่สุด ความสัมพันธ์ที่เขามีต่อแคโรลก็ชัดเจนกว่าตัวละครอื่น เขาคือไอดอลก็คือฮีโร่เขาคือคนที่เขายกย่อง ความสัมพันธ์ที่เขามีต่อมอนิก้าก็คือโอเค เป็นเพื่อนร่วมทีมเพิ่งรู้จักกัน ซึ่งมัน make sense ในฐานะที่เพิ่งมาเพิ่งเจอกันครั้งแรก แล้วก็ความคิดที่เหมือนกึ่งๆว่าคล้ายคนดูไงว่า ตอนนี้กามาลาข่านกำลังพาเราไปเจอกับโลกทั้งใบที่ตัวเองยังไม่เคยเห็นไม่เคยรู้จักไปสู่ลีกที่ใหญ่กว่าเดิมอ่ะเราเลยรู้สึกว่าตัวละครตัวนี้มันสามารถพาคนดูเข้าไปเชื่อมโยงได้โดยที่ ผูกพันได้ง่ายที่สุดแล้วกัน
อืม
แล้วก็ พัฒนาการของความเป็นตัวละครของกามาลาข่านชัดเจนมาก จากเด็กที่กึ่งๆว่ายังไม่รู้เรื่องอ่ะไม่รู้อีโหน่อีเหน่อ่ะจับพลัดจับผลูไปอยู่ในเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่ต้องขยับตัวเองขึ้นมาต่อสู้ขยับตัวเองขึ้นมาเพื่อจะพัฒนาตัวเองขึ้นมาแล้วก็ก้าวผ่านปัญหาก้าวผ่านอุปสรรคบางสิ่งบางอย่างพัฒนาตัวเองอ่ะให้สามารถที่จะต่อสู้กับภัยพิบัติที่กำลังเกิดขึ้นได้อะไรเงี้ยซึ่งเรารู้สึกว่านี่แหละพอตัวกามาลาข่านมันชัดเจนขนาดนี้มันเลยตามได้ง่ายสุด
ผมรู้สึกว่ากาเมล่าคานมีอะไรให้เล่ามากกว่า เช่นเรื่องภาวะความแบบเห็นคนอื่นเป็นไอดอลมากๆ รู้สึกว่ามันเป็น element ที่ เป็น tempo สากลแล้วกันที่เราก็คุ้นเจอกันอยู่บ่อยๆ ซึ่งเรารู้สึกว่าไอ้ตรงเนี้ยเป็นสิ่งที่ดีเราอยากเห็นอันนี้
บทของกามาลาข่านเนี่ยมัน work ตรงนี้ด้วยนะคือโอเคส่วนหนึ่งความสัมพันธ์ที่เขามีต่อแคโรลเดนเวอร์ก็ถือว่าน่าดูน่าติดตาม แล้วความสัมพันธ์ที่เขาอยู่ในทีม
อืม
ก็น่าสนใจพูดง่ายๆว่าเป็นมุมมองที่ make sense ที่สุดแล้วอ่ะเมื่อคุณเห็นคนที่คุณยกย่องมากทะเลาะกันหรือมีปัญหากันอยู่แล้วเขาขยับตัวเองไปเป็นตัวกลางอ่ะ เขาเป็นคนที่คลี่คลายปัญหาให้โมนิก้ากับแคโรลเดนเวอร์ดีกันอะไรเงี้ย ซึ่ง เรารู้สึกว่า moment แบบนั้นอ่ะมัน make sense สำหรับตัวละครตัวนี้ไงมันกลายเป็นว่า ตัวเชื่อมโยงให้คนดูผูกพันกับสถานการณ์อ่ะ มันไม่ใช่ตัวละครหลักอย่างแคโรลเดนเวอร์แต่กลายเป็นกามาลาข่านสำหรับเราเรารู้สึกอย่างนั้นตลอดเวลา ซึ่งอาจจะเป็นทั้งข้อดีและข้อเสียละกัน คือสำหรับเราข้อดีก็คือโอเคมันยังมีอะไรยึดติดอยู่ให้คนดูสามารถตามได้ แต่ข้อเสียก็คือถ้าคุณ ไม่ได้ดูมาโดยตลอดไม่ได้ดูซีรีส์มา
เออ
คุณก็จะ ไม่ get อะว่าทำไมหนัง ไม่ได้โฟกัสที่แคโรลเดนเวอร์วะ
แล้วผมอะด้วยความที่ผมไม่ได้ดูซีรีส์มา ผมรู้สึกว่าผมอะเห็นถึง element ของความเอาเรื่องเอาราวของกาเมล่าคานนะ แต่นั่นแหละผมรู้สึกเหมือนผมเป็นคนนอกในกาเมล่าคานเหมือนกันในบางมุมเหมือนกัน
ใช่ใช่มันต้องรู้สึกอย่างนั้นแหละถูกแล้วคือถึงแม้ว่าจะใช้คำว่าเป็นหนัง team up
อืม
โอเคนี่คือ team up 3คนแต่มันต้องมีตัวเด่นย้อนกลับไปที่ Spider-Man No Way Home สิ
อ่าอ่า
คุณจะดึงโทบี้แม็กไกวร์มาดึงแอนดรูว์การ์ฟิลด์มาแต่ตัวหลักยังเป็นทอมฮอลแลนด์
อ่า
ประเด็นชีวิตสำคัญของท้องเรื่องก็ยังเป็นประเด็นชีวิตของทอมฮอลแลนด์
อ่า
คนอื่นเป็น side story สไปเดอร์แมนของโทบี้จะได้คำตอบก็ว่านไปสไปเดอร์แมนของแอนดรูว์การ์ฟิลด์จะได้ปรัชญาชีวิตกลับไปก็เรื่องของเขาเป็น side story หมดเลยแต่แก่นต้องเป็นทอมฮอลแลนด์
อืม
กลับกัน The Marvels เรารู้สึกว่าสุดท้ายแล้วเส้นเรื่องของคามาลาข่านนะ work มากทั้งที่คนดูไม่อยากได้หรือเปล่า คนดูอยากได้นี่คือหนังของแคโรลเดนเวอร์นะ
อ่า
กามาลาข่านควรจะเป็นตัวเสริมที่มาช่วยให้แคโรลเดนเวอร์ค้นพบอะไรบางอย่างค้นพบครอบครัวหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คิดว่าน่าจะเป็นประเด็นหลักของหนัง
อ่า
ถ้าพูดถึงว่าแคโรลเดนเวอร์เหมือนไม่มีที่อยู่ในจักรวาลนี้แล้วอ่ะบ้านก็ไม่มีให้กลับ จะไปดาวดวงไหนก็ไม่ได้ครีก็บาดหมางไม่มีที่ไหนยอมรับตัวตนเขาอ่ะเขาก็เลยเหมือนไม่มีที่อยู่บนจักรวาลเลยด้วยซ้ำไม่มีพรรคพวกไม่มีทีม
อืม
แล้วการมาเจอ แก๊งเนี้ยเจอโมนิก้าเจอกามาลาข่านเนี่ยคือเขาได้กลับมามีตัวตนมีที่ยืน มีโลกมีดาวบางดวงที่เรียกว่าบ้านได้อะมันควรจะตอบโจทย์ตรงนั้นแบบเข้มข้นเลยนะแต่ว่าหนังมันก็เบาบางอีกฉากจบที่เหมือนจะซึ้งนะเราดันไม่รู้สึกว่ามันมีค่าเลยอ่ะ
อ่า เออ ผมไม่รู้ว่าจะเรียกว่าบิวหรือว่าขยี้หรือจะใช้คำไหนแต่สิ่งเหล่านี้มันไม่เกิดขึ้นใน The Marvel ละกันที่เรารู้สึกมันเหมือนอาศัยอิงแอบจากความรู้เรื่องรู้ราวของเราแต่ก่อนของเราที่เราจะตามในไหนมาก็แล้วแต่เคยดูในกัปตันมาเวลและคิดว่าเราจะเข้าใจว่าอ๋อจุดนั้นน่ะเขาทุกข์เขาซีเรียสมากเลยนะมันก็เลยทำให้เขาเศร้าหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเหมือนเขาคิดว่าเราจะมีพื้นฐานหรืออะไรและเขาจะไม่ปรุงรสอะไรเพิ่มเลยอะ เหมือนจะให้เราตักกินได้เลยอะผมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องยากไปนิดนึงซึ่งถ้าให้ผมเทียบเหรอกัปตันอเมริกา Civil War คือปมของแต่ละคนก็ถูกขยี้ผมอะยอมรับว่าตอนดูกัปตันอเมริกา Civil War ที่ โทนี่ตีกับกัปตันอเมริกาซึ่งผมรู้สึกว่าณตอนนั้นอะผมยังไม่ได้เก็บกัปตันอเมริกา The First Avenger แล้วก็กัปตันอเมริกา Winter Soldier นะ ผมมาซัดเอากัปตันอเมริกา3แล้วนะแต่ผมค่อนข้าง รู้สึกว่า part ของกัปตันผมเข้าใจได้มันขยี้ได้ มันทำให้ความรู้สึกมันถึงประหลอดสุดๆอะไรได้ของโทนี่ก็ขยี้จุดร่วมให้มันมาถึงสุดๆได้แต่ว่าอย่าง The Marvels อย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าเขาไม่ขยี้อะไร
บิ๊กยกตัวอย่างได้ดีมากเลยคือ Civil War เนี่ยให้ detail เรื่องราวที่จะเกิดเป็นความบาดหมางชัดเจนมาก
เออ
เราเข้าใจความผูกพันที่โทนี่มีต่อพ่อคือไอรอนแมนคุณก็ไม่ต้องย้อนดู 1-2 เลยนะเพราะมันเล่าอยู่ในนั้นหมดแล้วมันเล่าอยู่ใน
เออ ใช่
Civil War หมดแล้ว
อ่า
ความผูกพันที่เขามีต่อพ่อพ่อตายไปแล้วมันเกิดอะไรขึ้นผลเสียยังไงแล้วมาเจอปมมาเจอต้นตอของปัญหาตัวเองใน Civil War มันเลยยอมไม่ได้มันเลยกลายเป็น
อ่า
ความบาดหมางที่ยิ่งใหญ่มาก ฝั่งกัปตันก็เหมือนกัน หนังมันสามารถที่จะ build up ตัวละครเหล่านั้นน่ะเข้าสู่ความบาดหมางสำคัญของหนังภาคนั้นได้เลย โดยที่คุณไม่ต้องปูพื้นอะไรทั้งนั้น
อา อา
ดูภาคเดียวรู้เรื่องความบาดหมางที่มาที่ไปจบ
เออ อา
ขณะที่ The Marvels ไม่เป็นอย่างนั้นเลย
เออ
ข้อที่เป็นจุดบกพร่องใหญ่สุดสำหรับเรานะคือตัวร้าย
อืมหายไปเหมือนกันนะ Lost in emotional หายไปในความรู้สึกเหมือนกันนะ
หายไปในความทรงจำเลยอะ
เออ
เรื่องของเรื่องคือเรารู้สึกได้ว่าตัวละครตัวนี้สำคัญ เพราะว่ามันเชื่อมโยงไปถึงผลจากการกระทำของคาราเดนเวอร์ จากที่จบภาคแรกเนี่ย คาราเดนเวอร์เนี่ยกลับไปที่ดาวของครีน่ะเพื่อจะไปทำลายสิ่งที่คิดว่าเป็นภัยต่อตัวเอง ซึ่งหนังมันเล่าน้อยมากจนเราไม่รู้สึกว่าอันนั้นน่ะคือปมปัญหาที่ทำให้เกิดความขัดแย้งเกิดความแค้นน่ะ
ใช่
จนดาเบนจะต้องกลับมาล้างแค้นทุกคนที่คาเราเป็นห่วง ทุกดาวที่คาเราเคยไปมันต้องพินาศเพราะมึงทำลายบ้านเกิดของเราเนี่ย
เออ
พอมัน set up เหตุการณ์ที่ดาเบนต้องทนทุกข์ไม่ได้เนี่ย
เออ
เราเลยไม่เข้าใจว่าตัวละครตัวนี้จะอาละวาดทำไมอ่ะ
เออผมอยากให้มันขยายขยี้ตรงนี้นิดหนึ่งอะผมรู้สึกว่ามันไม่เห็นภาพไงเหมือนที่เราดูไอ้
ใช่
Baron Zemo พอมันมาเป็นตัวร้ายใน Civil War ใช่ไหมเราอ๋อว่ะโซโคเวียเอาแผ่นดินถล่มลงมาที่บ้านมันไม่มีใครเหลือเลยตายหมดเลยอะไรเงี้ย
อืม เออใช่
ซึ่งแบบโอ้โฮเฮ้ยเออเข้าใจได้เว้ยเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้ดาเบนน่ะเราเห็นแต่ความโกรธแต่มันไม่เห็นถึงความแบบหดหู่เศร้าใจเสียใจความทุกข์ระทมของเขาอะ
ซึ่งจริงๆแล้วถ้านึกย้อนจริงๆอ่ะปมของดาเบนสำคัญมากนะเพราะว่าคือหลังจากที่แคโรลเดนเวอร์ไปทำลาย Supreme Intelligence เนี่ย ดาวทั้งดวงก็คือไม่มีผู้ปกครองใช่ไหมกลายเป็นเกิดสงครามกลางเมืองทะเลาะกันทั้งดาวอ่ะพินาศทั้งดาวอ่ะจนเกิดสงครามกลางเมืองจนแบบทรัพยากรพังพินาศ
อา
ระบบปกครองระบบทุกอย่างกลายเป็นก๊กกลายเป็นเหล่าต่อสู้กันจนบ้านเมืองตายกันเป็นเบืออะไรเงี้ยแล้วเขาเป็นคนที่รวบรวม ดาวบ้านเกิดให้กลับมายืนได้ด้วยขาของตัวเองอ่ะซึ่งโหถ้าฟังอย่างนี้คือแบบยิ่งใหญ่มากเลยนะสำคัญมากเลยนะแล้วมีเรียกว่ามีความแค้นได้อ่ะมีปมว่า
อา
ทั้งหมดเนี่ยที่เกิดขึ้นกับดาวฉันเนี่ยเพราะแคโรลเดนเวอร์เลยนะ
เพราะแกเหมือนตอนที่โทนี่สตาร์คทำกับ
นั่นน่ะ
Baron Zemo
ใช่คนดูจะเข้าใจว่าตัวละครนี้จะทำทำไมแล้วทีนี้การแก้แค้นมันเลย make sense ที่แบบอ๋อแคโรลเดนเวอร์มีความสุขใช่ไหมตรงนั้นเคยอยู่ใช่ไหม เดี๋ยวจะไปทำลาย
เออ
ให้เหมือนที่คุณทำลายบ้านฉันอะไรเงี้ย
เออ
background ของดาเบนเนี่ย work มากสำหรับการเป็นตัวร้ายที่ดีอ่ะ แต่พอหนังมันไม่สามารถจะ
อา
set up เหตุการณ์ให้คนดูเข้าใจอ่ะคือตรงนี้เรารู้สึกว่าสำคัญมากนะคือแม้ว่าเขาจะเป็นตัวร้ายยิ่งเป็นตัวร้ายยิ่งสำคัญ
อา
เพราะว่าการที่จะโดนทีมตัวละครหลักของเรา3คนรุมกระทืบเนี่ย มันต้องเลวร้ายแค่ไหนอ่ะคนดูถึงจะเข้าใจ
อา
ไม่งั้นคนดูจะคิดว่าพระเอกหมาหมู่นะเว้ยมันเลยกลายเป็นว่าพอพื้นฐานของตัวละครตัวร้ายตัวนี้มันไม่ชัดเจนหรือให้ไม่มากพอเนี่ย มันก็เลยเหมือนเป็นไม้ประดับเป็นแค่อุปสรรคที่ตัวละครฝั่งนางเอกจะต้องทำลายล้างให้ได้อะไรเงี้ยคือเรายังรู้สึกได้เลยนะว่า มีอยู่ช่วงหนึ่งที่เรารู้สึกว่าสิ่งที่ดาเบนทำก็เหมือนจะถูกต้องนะ
อา
คาโรเองก็อาจจะผิดนะ
อืม
ที่ไปทำลายล้างโดยที่ไม่เข้าใจวัฒนธรรมของดาวบ้านเกิดของดาเบนอะไรเงี้ยของวาลาเนี่ยซึ่งถ้ามันขยี้ตรงนี้เราจะสามารถเข้าใจถึงความขัดแย้งทั้งในตัวดาเบนแล้วก็ในตัวของแคโรด้วยนะ
อา
ปมชีวิตที่แบบแคโรเองก็เหมือนรู้สึกผิดนะที่ไปทำตอนนั้นน่ะที่ทำไปโดยไม่คิดอ่ะมันเป็นผลกรรมจากการกระทำแบบชั่ววูบอ่ะ
อา
ซึ่งประเด็นเหล่านี้มันสามารถขยี้ให้กลายเป็นหนัง ที่มีความเข้มข้นได้เลยอ่ะ ภารกิจต่างๆการฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆมันรู้สึกง่ายไปหมด
อา
ภัยพิบัติระดับเอเวนเจอร์ใช้คำนี้อ่ะ
เออๆๆๆ
แต่มันก็คลี่คลายแบบง่ายๆอีก
เออ
อุปสรรคในหนังเรื่องนี้มันคลี่คลายง่ายกว่าในซีรีส์ด้วยซ้ำไป
ไม่ใช่แค่อุปสรรคของตัวร้ายนะ แต่อุปสรรค conflict ในใจของแต่ละคนเนี่ย
ส่วนนั้นด้วย
มันเหมือนเป็นการคุยง่ายๆแล้วอ๋อ โอเคนี่ผมยังงงอยู่ว่าเอ๊ะอยู่ดีๆเดินทางมาถึงจุดนี้ได้ยังไงที่หนังทำเหมือนมันจะคุยกันไม่ได้คุยกันยากผมก็ยังงงว่าเอ๊ะทุกอย่างมันง่ายไปหมดเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการปราบเหล่าร้าย เข้าใจกันระหว่างบุคคล เหมือนอยู่ดีๆคิดจะเข้าใจก็เข้าใจเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันดูเหมือนรวดเร็วอยู่ดีๆมันเหมือนประโยคบางอย่างมันถูกจับยัดสถานการณ์ก็ไม่ได้ทำให้เรารู้สึกว่าสิ่งนั้นควรจะเกิดขึ้นมันดูเหมือนอยู่ดีๆทุกอย่างจะเกิดพุทธิปัญญาขึ้นมาก็เกิดพุทธิปัญญาขึ้นมาอย่างง่าย
เรารู้สึกว่าข้อดีที่เราชอบมากที่สุดในหนังเรื่องนี้ก็คือ แอคชั่นนะทำไปทำมานะงานดีไซน์ที่ เล่นกับเรื่องราวของตัวละคร3คนเนี้ย โมนิก้า คาโรล แดนเวอร์แล้วก็กามาลาคานเนี่ยงานดีไซน์ที่ทำให้ตัวละครสลับพลังกันเนี่ยแล้วเอามาพลิกแพลงเป็นการต่อสู้เนี่ย
อา
เรารู้สึกว่าเราชอบส่วนนี้ที่สุดนะมันคือการคิดรูปแบบการต่อสู้ขึ้นมาใหม่ด้วยตัวละคร3คนเนี้ย
เออมันไม่ใช่แค่อุบัติเหตุทางพลังแล้วเหมือนตอนที่ไอ้ทอมฮอลแลนด์เจอกับไอ้2ปีเตอร์อะปีเตอร์1ปีเตอร์2ปีเตอร์3 อะไรเงี้ย
<chuckles> ใช่ๆมันไม่ใช่เรื่องของความแข็งแกร่งแต่มันคือเรื่องของมิตรภาพเรื่องของทีม
อา
แต่หนังก็ไปถึงจุดนั้นได้แบบงงๆอ่ะ
อาๆๆ
ทำให้เรารู้สึกว่าการรวมทีมมันไม่ได้สำคัญขนาดนั้นที่แบบโอ้โหตัวละครที่เราห่วงใยทั้ง3คนกำลังจะร่วมมือกันตัวร้ายแย่แน่อะไรเงี้ย
เออ
มันก็ไม่เกิดโมเมนต์แบบนั้น
เล่นกันเหมือนเป็นโน้ตเดียวกันน่ะ
มันเลยทำให้สิ่งที่เราชอบที่สุดอย่างฉากแอคชั่นน่ะมันไม่สุดขีดเหมือนกัน
อืม
คือตอนนี้มันมีแต่งานดีไซน์ถามว่างานดีไซน์
อืม
work ไหม work
work work work ดีดีดี
การใช้พลังของคามาลาคานส่งเสริมให้มอนิก้าให้แคโรลเดนเวอร์ต่อสู้กันแบบประสานกันได้แต่ที่มาของฉากแอคชั่นเหล่านั้นน่ะ มัน ไม่ได้ สร้างความตื่นเต้นให้เราเท่าไหร่มีแค่ภาพที่ดูดีอ่ะ
อืม อาๆๆ
แต่ story เบื้องหลังภาพอ่ะยังไม่โดนแล้วกัน
อืมๆๆๆๆ
แล้วยิ่งไปรวมกับการที่การต่อสู้แต่ละครั้งอุปสรรคแต่ละครั้งมันผ่านไปง่ายและรวดเร็วอีก
อาๆ
ก็เลยกลายเป็นว่าโอ้สิ่งที่เราชอบที่สุดกลายเป็นว่ามันก็ยังไม่สามารถที่ทำให้เราพึงพอใจไม่สามารถทำให้เราฟินกับซีนนั้นๆได้อะอีกส่วนหนึ่งที่เรารู้สึกอาจจะขัดใจ
แมวอะสิ
บ้างเป็นบางโอกาสไม่ใช่แมว
<laughs>
คือมุกตลกเรารู้สึกว่า
ผิดที่ผิดทาง
คือ ใช่ผิดที่ผิดทางคือเรายังรู้สึกว่าอย่างใน Guardians of the Galaxy เนี่ยมันเป็นหนังที่ตลกกว่านะใช้คำนี้ได้เลยนะ
อาๆๆ
เป็น comedy เลยอะ action comedy เลยอะ
อา
แต่รู้สึกว่ามุกตลกใน Guardian เนี่ย มัน work มันมาถูกที่ถูกทางมันมากับ character ที่เหมาะสมที่จะใช้เป็นตัวโจ๊กได้
อืม
แล้วมันก็ปูทางมาตั้งแต่แรกแล้วว่าหนังมันมีโทนแบบนั้นอยู่
อา
แต่สำหรับ The Marvels เนี่ยเรารู้สึกว่าผิดที่ผิดทาง รู้สึกแปลกรู้สึกไม่เข้าพวกเหมือนที่คล้ายๆกับตอนที่ดู Thor Love and Thunder เหมือนกันนะ แต่ Thor Love and Thunder เนี่ยข้อดีของมันคือมันตลกทั้งก้อน
อา
มันไม่มีอะไรซีเรียสเลยคือถ้าคุณชอบมุกตลกคุณก็จะผ่านได้แต่ถ้าคุณจะรู้สึกว่ามันไม่มีอารมณ์อื่นเลยก็จะรู้สึกไม่ค่อยโอเคกับ Thor Love and Thunder
อา
ขณะที่ The Marvels เนี่ยมันมีความจริงจังของเนื้อเรื่องอยู่แต่ดันมีมุกตลกที่แปลกๆเข้ามาใส่มันเลยรู้สึกผิดที่ผิดทางความตลกเดียวที่ work สำหรับเราก็คือครอบครัวของกามาลาคาน
เออ
เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราชอบ character แบบนี้มาตั้งแต่ซีรีส์ไง
เออๆๆๆๆ
ถ้าใครดูซีรีส์ Miss Marvel ก็จะรู้จักครอบครัวคานมาตั้งแต่แรกแล้วเขาเป็นอย่างนี้คงเส้นคงวาแล้วมันเป็นตัวขโมยซีนที่ดี
อา
ที่มาส่งเสริมให้ภารกิจมันดูสนุกขึ้นแต่
อา
ถึงแม้ว่าจะเป็นข้อดีแต่เมื่อมาอยู่ในหนังที่มี อย่างอื่นมาดึงดูดความสนใจก็ทำให้ข้อดีตรงนี้อาจจะโดนมองข้ามได้เหมือนกัน
ผมในมุมของครอบครัว Kamala Khan เนี่ยผมชอบแต่ว่าคือผมไม่ได้ดูไม่รู้จัก
<chuckles>
แล้วเขาก็ไม่ introduce ด้วยไม่ได้
ต้องไปดูซีรีส์อย่างเดียวเลย
ต้องไปดูซีรีส์ถึงจะรู้ว่าอ๋อพ่อมี conflict อย่างงี้นะแม่อย่างงี้นะแม่นี้นะแม่เป็นคนแบบนี้อย่างนี้ถ้าเกิดคุณไม่ได้ดู จะ lost ไปเลยว่าบุคลิกเหล่านี้เป็นมายังไงมันก็เป็นข้อเสียแล้วกันสำหรับใครที่ถ้าไม่ได้ดูซีรีส์
คือปกติเนี่ยเราคุยกันหลายครั้งมากที่เราดูหนังเนี่ย เราจะรู้สึกว่าหนังยาวเกินไปแต่สำหรับ The Marvel เนี่ยเราอยากให้ยาวกว่านี้นะ
เออๆๆๆ
เพราะมันเหมือนมันขาดส่วนที่จะขยี้อารมณ์เราอะ
เออนั่นน่ะ
เอาง่ายๆอย่างเรื่องของ ตัวร้ายเนี่ยของดาเบนเนี่ยถ้ามันมีซีน ที่บ้านเมืองเขาถล่มพังทลายเพราะคาร์ลเดนเวอร์ตอนต้นเรื่องนะสักเพิ่มมาอีกสัก5นาทีเนี่ย เราน่าจะเข้าใจความรู้สึกของตัวร้ายตัวนี้มากขึ้นนะ
อาๆๆ อา
เรื่องของโมนิก้าเหมือนกันถ้ามีฉากย้อนอดีตให้อีกสัก5นาที เล่าถึงแหมตอนที่คาเราไม่อยู่นี่คือแบบเศร้ามากทุกข์ใจมาก
อ่าอ่า
แม่ป่วยป้าก็ไม่อยู่อะไรเงี้ย
อ่า
เราจะเข้าใจถึงความบาดหมางตรงนี้มากที่สุดเลยอะ
อ่า
หรือแม้แต่ตัวคาเราเองเนี่ย ถ้าบอกว่าความคับข้องใจที่ตัวเองไม่มีที่ยืนในจักรวาลนี้แล้วอะ
อ่า
ไม่มีดาวดวงไหนที่ต้อนรับเขาเลยอะซึ่งมัน set up ไว้แล้วนะ
อ่า
ถ้าเพิ่มตรงนี้อีกสัก5นาทีเนี่ยโอ้โหเข้าใจหัวอกของกัปตันมาเวลเลยว่า โหยหาเพื่อนมากโหยหาพวกพ้องมากการมี
เออ
team up 3คนนี้คือสำคัญสุดอะไรเงี้ยก็ไม่รู้สึกอีกมันขาดการขยี้หลายๆส่วน
อ่ะให้คะแนน
พูดกันมาเหมือนมีแต่ปัญหานะแต่ว่า ส่วนหนึ่งเราก็ยังรู้สึกว่า หลังๆเนี่ย หนัง Marvel เนี่ยแต่ละเรื่องเนี่ยมันเหมือนต้องการ แรงกระเพื่อมบางอย่างที่จะทำให้รู้สึกว่าเรายังตามซีรีส์นี้ได้ ตาม
อ่า
universe นี้ได้อะ ว่ามันเกิดเหตุการณ์สำคัญอะไรขึ้นบ้างในหนังแต่ละเรื่อง
อ่า
คือก่อนหน้านี้เนี่ยเราอาจจะไม่ได้คิดถึงขนาดที่ว่าทุกอย่างจะต้องเชื่อมโยงกันหรอกนะ
อืม
แต่พอ Marvel มันทำมาโดยตลอดแล้วมันสามารถสร้างอารมณ์ร่วมให้คุณรู้สึกได้ว่าคุณไม่สามารถพลาดหนังเรื่องไหนได้เลยอ่ะเพราะว่านี่คือจุดเชื่อมโยงจุดสำคัญจุดพลิกผันของเส้นเรื่องทั้งหมดของจักรวาลของเขาอ่ะ แต่ตอนนี้สำหรับ The Marvel เนี่ยมันกลายเป็นว่ามันไม่ได้มีแรงกระเพื่อมขนาดนั้นที่จะทำให้คนดูรู้สึกว่า นี่คือหนังอีกหนึ่งภาค อีกหนึ่งตอนที่คุณห้ามพลาด ถ้าคุณพลาดคุณจะไปต่อกับข้างหน้าไม่ได้
อ่า
หรือตัวหนังภาคนี้จะเป็นตัวขยายความจากส่วนอื่น เฉลยไอ้สิ่งที่เคยทิ้งปมไว้อะไรบางอย่างเหมือนที่หนังภาคต่อควรจะเป็น
อ่า
ซึ่งเรารู้สึกว่ามันก็ยังไม่ได้อารมณ์นั้นอยู่ดี มันก็เลยกลายเป็นความ กลางๆบางๆที่ผ่านได้อะคุณไม่ดู The Marvel เนี่ยคุณก็สามารถไปดูหนัง Marvel เรื่องอื่น เรื่องต่อไปได้เลยอะ
อ่า อ่า
ยังถือว่าไม่โดนแล้วกัน
อ่า
แต่เรายังรู้สึกว่าสุดท้ายแล้วเราก็ยังสามารถที่จะสนุกไปกับตัวละคร บางตัวได้ คือถ้าเราคิดว่าหนังเรื่องนี้เป็น อีกตอนหนึ่งของ Miss Marvel อะสำหรับเราแล้วโอเคมาก
อ่า
แต่เป็นภาคต่อของกัปตัน Marvel ที่ไม่ work
อืม
ก็ขอให้ที่ 6.5 คะแนนครับ
6.5 คะแนนสำหรับผมเนี่ยพูดอย่างนี้ดีกว่าว่า ผมไม่ใช่แฟนของ แครอลหรือกัปตันมาเวลเลยแล้วบอกตรงๆว่าทำแทนไม่ได้ด้วยถึงแม้จะเป็นหนังที่ดูเอาเพลินๆได้แต่ว่า ผมพยายามหาที่ทางในใจให้มันอยู่ เราก็เลยรู้สึกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเนื้อเรื่องของกัปตันมาเวลก็ไม่ได้ไปไหนหรือเปล่าหรือมันเป็นแค่จุดเล็กๆที่ไม่จำเป็นต้องเป็นสลักสำคัญมากเหตุการณ์นี้เป็นจุดกระเพื่อมในชีวิตของกาเมล่าคาน ก็ไม่ได้ใช่จุดกระเพื่อมไม่ใช่จุดยิ่งใหญ่ภาวะทางเนื้อเรื่องไม่ได้เดินไปขนาดนั้นผมเลยไม่รู้ว่าจะจัดวางมันไว้ในจุดไหนในใจเหมือนกันว่ะเปรียบเทียบ ผมว่าผมคง เข้าใจแล้วล่ะว่า เวลาแฟนๆที่เขาอยากจะลืมหนังภาคไหนในแฟรนไชส์ตัวเองอะ มันเป็นอย่างนี้นี่เองเนาะ ผมเข้าใจแล้วว่า อารมณ์ของการอยากจะทิ้งหนังเรื่องไหนไม่นับหนังเรื่องไหนในแฟรนไชส์เนี่ย มันคงอารมณ์ใกล้เคียงประมาณนี้แหละวะ ถือว่าไม่ได้โกรธกันนะบังเอิญว่ามันไม่โดนเส้นประมาณหนึ่ง3คะแนน สิริรวมคะแนน Doc หนัง อยู่ที่ 4.7 คะแนนครับ
คะแนนที่เราให้ 6.5 เนี่ย มันมาจากกำมะลาขานคนเดียวเลยนะ ซึ่งถ้าคนที่ไม่ดู Miss Marvel มาก่อนอะอย่างบิ๊กเนี่ยก็คือแล้วไงอะมันไม่ใช่ตอนที่ 7 ของ Miss Marvel สำหรับบิ๊กไง มันคือตอนที่ไม่ work ของกัปตันมาเวล
ถ้ามันเป็นตอนที่7แต่บังเอิญว่ามันคือ The Marvel แค่นั้นเอง
ใช่ใช่ก็เลยเป็นข้อดีและข้อเสียคือข้อดีก็คือถ้าคุณ ได้ตามทุกสื่อของ Marvel มาคุณดูซีรีส์มาโดยตลอดมันก็ โอเคอะระดับหนึ่งอะ แต่ถ้าคุณไม่ได้ดูซีรีส์ปุ๊บเนี่ย ผ่านได้อะใช้คำนั้นได้เลยผ่านได้
ตามนั้นหลากหลายประเด็นที่พูดไปใน The Marvels ใครคิดเห็นยังไงชอบไม่ชอบบอกกันมาได้ทั้ง2ช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แล้วก็ YouTube Search DOC Doc ตามด้วยคำว่าหนังก็จะเจอพวกเรานะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอนเทนต์ที่เกี่ยวกับภาพยนตร์ในช่อง Doc หนังของเรานะครับ แล้วก็ คลิปหน้าคลิปไหนจะเป็นคลิปอะไรก็เจอกันได้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ